คำถามต่อไปนี้มีความละเอียดอ่อน
ได้เงินหนึ่งล้านแลกมากับบุพการีมึงตายไวขึ้นหนึ่งปีมึงจะแลกไหมสมมติถ้าอยากได้สองล้านก็เวลาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองปีสามล้านก็เพิ่มขึ้นเป็นสามปีอะไรเงี้ย
ลดลงลดลง
ใช่
ถ้าบุปการีป่วย
แล้วแต่ก็นึกภาพว่าแม่มึงป่วยอยู่ปะล่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้
นี่ไอ้ลูกทรพี
เป็นมึงอ่ะมึงจะแลกไหม
ถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่แลกอ่ะเฮ้ยบ้า
ล้านหนึ่งกับหนึ่งปีไม่แลกเลย
เว้ยหนึ่งปีทำอะไรได้เยอะมีค่า
ถ้าเป็นกูนะเว้ยกูจะไปปรึกษาก่อนเราต้อง
ค่าไข่
คุยกันนะเพราะเงินหนึ่งล้านนี่มันก็ทำให้ชีวิตสบายได้ก่อนที่จะตายแลกกับแม่กูก็คุยกับแม่ก่อนนะว่าว่าไงจะเอากี่ปี
สำหรับกูกูก็ต้องคุยกับแม่กูอยู่แล้วเพราะแม่กูอยู่อยู่สักร้อยปีอะไรเงี้ยขอแม่สักสองสามปีคงไม่เป็นไรหรอกแม่กูอายุยืนอยู่แล้ว
ไปไปไปอยู่กับแม่
มึง มึงคุยอันนี้มึงไม่ได้คุยแค่มึงขออะ
ถ้าแม่มึงจะอยู่ถึงสองร้อยปีได้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาเอาจริงจังกูก็ไม่กล้าแลกเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยไม่ไหว
เอาถ้าสมมติเป็นจริงๆเราไม่รู้อายุด้วยแลกไปเท่าไหร่เหี้ยเผื่อมึงแลกปั๊บไปเลยทำไง
จบจบจบไอ้เหี้ยดราม่าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมาแน่
ด่ากูทรพีเลย
เอาเงินหนึ่งล้านแลกกับเจียวเจียวสั้นลงหนึ่งเซนดีกว่าเอาไหมไหม
โอ้ยกูก็ได้เป็นสิบล้านเลยเดี๋ยวถ้างั้นอ่ะโดยที่กูยังมาตรฐานชายไทยเลย
กูแม่ง infinite อะงอกใหม่ได้เหี้ย
<laughs>